รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ นะครับต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้ว่า สัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะเริ่มเห็นลู่ทางที่มันจะแฮปปี้สะพัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเงินของคุณนั้นมีโอกาสจะพัฒนาไปในทางที่ดีหรือสบช่องทางต่างๆที่ดีในเรื่องของการเงิน และวันที่จะส่งผลดีที่สุดในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมแล้วก็วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคม สองวันนี้เป็นวันที่ส่งผลดีมากกับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องเงินเงินทองทอง ติดต่ออะไรก็ดูจะได้ผลดีไปหมดหรือว่าสิ่งที่คุณมีความคิดหรือตั้งใจจะทำนั้นมันสามารถเอาออกมาทำได้เป็นรูปธรรมเป็นผลสำเร็จได้ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ โดยเฉพาะในช่วงวันจันทร์กับช่วงวันศุกร์เป็นสองวันที่คุณนั้นจะทำอะไรต้องมีความตั้งใจอย่างมากต้องจ้งตั้งใจให้มากๆเลยครับในช่วงสองวันนี้ อย่างไรก็ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับการติดต่อในเรื่องของงานการประสานงานหรือใครที่ต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก สิ่งเหล่านี้จะให้ผลดีกับคุณอย่างมากหรือคุณมีโอกาสเข้าไปเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆซึ่งจะมีโอกาสนำลาภผลการเงินที่ดีมาให้กับคุณในอนาคตได้อย่างดี อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านดาวนะครับปัจจุบันนี้นะขณะที่คุณกำลังฟังผมพยากรณ์อยู่เนี่ย ดาวพุธเดินเล็งลัคนานะครับอยู่ในภพที่เจ็ดได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ดาวอาทิตย์เล็งลัคนาอยู่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีซึ่งดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองหุ้นส่วนของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกุม อธิบายความให้ชัดๆตรงนี้ฟังกันให้ชัดๆตรงนี้ว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณมีโอกาสจะได้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับน่าจะมาจากหุ้นส่วนของคุณคู่ของคุณคนรักของคุณก็เป็นไปได้เหตุผลเพราะดาวอาทิตย์นั้นเดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเองแล้วเดินในลักษณะที่ดาวอาทิตย์นั้นมีกำลังอย่างมากทำไมผมถึงพูดว่ามีกำลังอย่างมากเพราะว่าได้นะครับเขาเรียกว่าตีโกนกับดาวพฤหัสนะครับดาวอาทิตย์ตีโกนกับดาวพฤหัสแล้วดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรมาอยู่ในภพลาภะ เท่ากับว่าดาวกระดุมพระมาเป็นลาภะโอ้ยนะครับแค่ฟังชื่อนั้นคนที่ เอ่ออยู่ในแวดวงโหราศาสตร์ก็บอกได้ชัดเจนเลยว่าโอ้มันยอดมากพระเจ้าจอร์จ <laughs> นะครับกระดุมพระมาเป็นลาภะการเงินจะดีและดาวไอ้ดาวกระดุมพระเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ไปตีโกนกับดาวอาทิตย์ด้วยโอ้ยิ่งเป็นอะไรที่สนับสนุนใหญ่ว่าชาวลัคนาราศีกุมจะมีความสำเร็จในเรื่องของงานและเงินอย่างยิ่งและย้ำว่าความโชคดีตรงนี้มีโอกาสที่จะนำมาจากคนรักคู่ครองคนรักคู่ครองนำโชคดีมาให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักจริงๆนั้นในสัปดาห์หน้านี้ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปได้อย่างดีแต่ชาวลัคนาราศีกุมมีดาวอังคารโยกหน้าต้องระมัดระวังความคิดตัวเองให้มากอย่าหงุดหงิดง่ายอย่าเอาเรื่องอะไรที่มาจุกจิกสุมหัวทำให้คุณมีความรู้สึกหงุดหงิดง่ายเพราะภาพโดยรวมๆของชะตานั้นมันส่งผลดีอยู่แล้วความรักก็ดำเนินไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับจะมีให้จุกจิกหงุดหงิดบ้างก็น่าจะเป็นในช่วงวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด อาจจะมีอะไรทำให้คุณจุกจิกบ้างอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆรอบๆตัวก็ได้แต่ภาพโดยรวมๆนั้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนที่ยังโสดอยู่ดาวอาทิตย์นะครับเดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเองความรักมีโอกาสสำเร็จสมหวังจีบใครเดือนช่วงนี้หรือใครมาจีบคุณโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์นั้นมีสูงมากขอให้ชาวลัคนากุมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล